ใส่ตู้ปันสุขไว้
ครับ
ตั้งแต่ วันศุกร์ละ เพิ่ง
วันศุกร์วันนี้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 วันเสาร์นะครับวันนี้วันเสาร์นะครับ
ไม่แกไม่มาเอาเออ วันนี้วันเสาร์เนาะ
ครับผมคู่วันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์ครับ
เหตุไม่เอาเพราะเกรงใจ
ก็อ๋อนะฮะมีบ้านมาใดอันนะครับที่ว่าเออที่ทองถูกที่ควรนะครับ
อ๋อ เอาถ้างั้นเอาตัดไอ้ไหว้เอา ไหว้เอาไหว้เอาก่อนไหว้เอาก่อน เออสาธุอ่ะเป็นสาปันสุขให้ เท่าไรนะ
ห้าสิบบาทครับ
เออห้าสิบบาทก็ยังได้ซื้อกินเนาะ ซื้อข้าวซื้อมาม่าปลากระป๋องมาบรรเทาไปเนาะ ห้าสิบบาทยุคโควิดนี่ต่อกว่าจะได้ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันใช่ไหม อ่าใช้ประหยัด รอให้มันพ้นวิกฤตภาวะ โควิดไปก่อนเนาะ ดึงเอา เออ เดี๋ยวค่อยไปขุดปลูกต้นโป๊ยเซียนด้วยกันก็เอาบายบายก่อนเนาะ ไป โอเคนะครับ ไป
เราจะทำงานไหนครับอ๋อเนี่ยครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาเก็บเงินไปก่อน
อืม
ที่ให้ทำเพราะว่าจะได้รู้ค่าเงินบ่ได้ ต่างเหมือนเองเบิกเงินนั่นแหละเนาะแต่ให้ให้รู้ค่าเงินทำงานเล็กๆน้อยๆเนาะ